สวัสดีค่ะ วันนี้จะแนะนำแกงคาเลของญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยหมูสันนอกและคอหมู รวนไว้แล้วเรียบร้อย ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ลูกเต๋า รวนกับเกลือแค่นั้น แครอท เราหั่นเฉียง ไม่ต้องหั่นสวยสไลด์ แล้วก็มีกะหล่ำม่วงค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม มันฝรั่งชิ้นใหญ่หน่อย พอมันโดนน้ำมันก็ละลายค่ะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ที่ทำให้หวาน มีฟักทองบ้านเราด้วย เพราะว่ามันอร่อยมันนัว ฟักทองบ้านเรา แอปเปิลค่ะ แอปเปิลหั่นสี่เหลี่ยม ลูกหนึ่งได้6ชิ้น เนี่ย8ชิ้นได้8ชิ้น แอปเปิล ตะกิระ ถั่วฝัก ถั่วแขก เห็ด โอเคนะคะ จะเริ่มทำการ จะต้องผัดก่อน เนี่ย เครื่องปรุงมีแค่นี้ มีตัวเนี้ยกับ เนี่ย เนย เตรียมไว้แล้ว ทุกครั้งที่ผัด จะต้องใส่เกลือด้วยนิดหน่อย โอเคนะคะ อันนี้ ผัดหมูไปแล้ว เราได้หมูแล้ว ทีนี้เราก็ เตรียมน้ำซุปด้วย น้ำซุปเราก็เตรียม เราใส่หมูไปได้เลย เพราะเราผัดไปแล้ว ประมาณนี้ ทีนี้เราจะผัด ทีนี้เราจะผัดผักใส่น้ำมันไปหน่อยนึง ไม่งั้นกระทะไหม้ค่ะ เป็นตัวหล่อลื่น เราเริ่มจากการ อันนี้เราใส่ เราผัดอันนี้ไปก่อน มันง่ายค่ะ เพราะเตรียมไว้แล้ว โอเคนะคะ ผัดให้มันหอมกลิ่นกระทะ และอีกอย่างหนึ่ง ทำให้มันสลด เพราะว่าเราใส่ผักหลายอย่าง ถ้าเราใส่ไปพร้อมกันเนี่ย ก็เต็มหม้อเราแล้ว เนี่ย ผัดให้มันสลด มันก็ยุบลงไป ก็ได้เพิ่มพื้นที่ อาจจะพูดเสียงไม่ชัด เพราะว่าเราปิดจมูกพูด โอเคนะคะ เนี่ย นะ ผักเยอะแยะ พอผัดลงไปแล้วมันก็ เนี่ย มันสลดลงไป ให้มันสลด เราก็ ค่อยใส่ในน้ำซุป โอเค ทุกครั้งที่เราผัดก็ ใส่เกลือไปด้วย นิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เริ่มนิ่มแล้ว พอนิ่ม เรารู้ว่านิ่มสลดแล้วเราก็ ต้มเลย อันนี้เราจะใส่หมูไปก่อน ใส่หมูไปก่อนนะคะ ใส่หมู แล้วก็ ใส่เนี่ยลงไป ผัดทุกอย่างแล้วเราก็เอามาตุ๋น ส่วนเครื่องแกงของเขาน่ะเราจะใส่ทีหลัง เราไม่ต้องรีบร้อนใส่เครื่องแกง ใส่ทีหลัง ทีนี้ก็จะผัด ผัดผักต้องผัดทุกอย่าง ผัดให้มันสลด ให้มันนิ่ม แล้วเราค่อยไปต้ม ใส่เกลือทุกครั้ง ท่านผู้ชม เนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะผัดไปเรื่อยๆเราจะให้ดูตอนสุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ